พี่พี่คือคลิปนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อคลิปว่าเกมนี้จะทำให้คุณต้องตกตะลึงแล้วก็มีรูปหน้าปกแบบว้าวไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกพี่จะเล่นเกมนี้เป็นหน้าปกแบบคนดีใจมากแบบไม่น่าเชื่อ พระเจ้าแล้วก็เข้ามาเป็นเกมเนี่ยคุณน่าจะได้ผลตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะพี่คิดว่าคิดว่าวิวเยอะไหมน่าจะวิวเยอะนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเลยนะการกระทำนี้อ๋อ
เออ
clickbait ใช่ไหม เขาเรียกการกระทำแบบ clickbait แน่ๆเลยไอ้วันนี้ก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับเกม pubg แต่ว่าไม่ใช่ pubg เวอร์ชันธรรมดาแต่เป็นภาพดินน้ำมันด้วยนะก็คือ pubg Lite นะนะไอ้พี่มึงยังจะใช้ชุดคาราเต้คิดอีกเหรอเมื่อละ
กังฟูไง
ชุดกูโคตรสกปรกเลยชุดชุดกูสกปรกสกปรกมากอะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าคลิปคนอื่นอะเราไปเราไปเล่นกับเขาเราได้แชมป์เสมอเลยคลิปไอ้เจมเห็นป่ะ
เออ
เออแต่ทำไมวะแต่ทำไมคลิปที่เป็นต้นกำเนิดซีซานโซถึงไม่เคยได้แชมป์เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
เออ คำสาป
มันไม่ใช่คำสาปหรอกว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวเราเองนี่แหละมาเลย
เอ้ย แต่ว่าพวกเรารักการผจญภัยนะผม ควรตั้งชื่อว่าการผจญภัยครั้งใหม่นะ
No Man's Sky ไหม No Man's Sky ฟ้า
โนแมนสกายฟาดไว้
นี่อยากจะได้มากกว่าสองหมื่น dislike เหรอฮะจริงๆในด่านนี้แต่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะ
มีแต่อะไรมีแต่บอทอะ
ก็เขามีแต่ bot แต่คงจะไม่มี bot วิ่งไล่ต่อยอย่างนี้บ้างฮะคงไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยดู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 
เออ เออคนทั้งนั้นเลยอะ
ใครมันพูดว่าเมื่อกี้นี่มี bot วะ
แต่ไม่มีหรอก
ฮะ ไอเจมป่ะ
เออเจมาพูด
<laughs> มึงนี่มึงนี่ตามน้ำได้น่าเกลียดมากเลยพี่ฮะมึงเป็นคนที่ตามน้ำได้เหี้ยว่ะทำไมมึงต้องตามน้ำกูเสมออะไรวะ ทุเรศมากอันนิสัยนิสัยทุเรศที่สุดเลยว่าแต่คนในทีมนี่คิดว่าเป็นคนไทยไหมคงเป็นคงเป็นคนไทยแล้วนะคงไม่มีชนชาติอื่นมาเล่นเกมนี้แล้วล่ะจริงๆนะ
น่าจะคนไทยแหละ สวัสดีครับฮัลโหล
ไอ้ลูกกระเทย ลูกตุ๊ด
ไอ้ดีมแล้วด้วยไอ้ดีมแล้วด้วยไอ้ด่ากูทำไมอ่ะ
จริง
เฮ้ยให้ลูกพูดด้วย
พี่มีลูกชายแล้วพี่
ลูกเขาไปโดดด้วยพี่ครับพี่
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เบอร์สองฮัลโหล
เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอยู่เลี้ยงลูกอยู่
นี่เราจะไปถึงสนามมวยจริงๆเหรอ
เฮ้ยกด control ได้ไงบูม
เออว่าเกมนี้มันกด
นี่นะ
control กด control ค้างเว้ย
เฮ้ยลูกลูกลูกพูดไอ้บูมมึงอยู่โคตรต่ำเลยบูมบูมมึงตายแน่เว้ยกูไม่ตาย
เฮ้ย ไม่แต่กูมาถึงนะกูมาถึงไอ้พวกนี้มันไม่รู้เทคนิคดูดิมันมันล่อนลงกันหมดเลยเห็นป่ะ
เฮ้ยมันมีคนรู้บูมดูดิมันลงกลางสนามมวยเลย
เฮ้ยมันมีมันมีคนลงสนามมวยด้วยคนนึง
แล้วเอาไงเนี่ยกู
เฮ้ยมึงต้องชนะนะมันแค่ตัวเดียวเว้ยบูมแค่ตัวเดียวต้องชนะนะขอร้อง
กูกูมาแล้วเนี่ยกูมากลางสนามแล้วเนี่ย
เอ้า เอ้ามึง เออกูมาแล้วกูมาแล้วเราลุมมันไว้บูม
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ยกูพวกกูมาแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วลงแล้วลงแล้วลง
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วเห็นไหม
อ่ามันยิงผมกลางอากาศอ่า
เออเดี๋ยวเราลงพร้อมกันลงแล้วนะลงแล้วนะลงแล้วนะ
อ่า
เราลงพร้อมกันทุกคนลงพร้อมกันเฮ้ยแล้วก็อยู่หลังมัน
มันยิง
เฮ้ยมันไม่เร็ว
เฮ้ยมันออกไปแล้ว
เฮ้ยต้องต้องเอาลูกซองเข้าไปยิงมันนะ
เฮ้ยกูเก็บของอยู่เก็บของอยู่
มันอยู่ไหนไม่
โอ้โดนโดนกู
เฮ้ยกูเก็บเราชนะแล้ว
นี่ไงเจอลูกซองกูลูกซองกำนันกูไม่เคยใช้มันมาก่อนเลยลูกซองอะ
กำลังมาอีกสามคนกำลังมาอีกสามคนมันเป็นมันมาเป็นตี้มันเป็นตี้ อะไรวะ
ตายเลยโง่
มียาไหมแถวนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ
เ
ที่นี่ไม่มีอะไรทั้งนั้น
พี่ครับพี่พี่วิ่งมาได้ไหมครับได้ไหมครับ
มึงสุภาพของเขาทำไมวะปกติไม่ใช่ปกติไม่ใช่คนอย่างนี้พี่เหรอ
ไม่รู้มันด่ามันเครื่องบินไอ้ลูกกระเทย
เมื่อกี้พี่ด่าเพื่อนผมว่าลูกกระเทยอะพี่
เสียงลูกเขาพูดอีกแล้วอะ
ฮะ ไอ้ลูกเขาเล่นเหรอ
เสียง ลูกเขาพูด
ใช่เหรอคนเดียวกันเหรอไม่ใช่
ครับผมเนี่ยคนด่า
ผมขอโทษครับ
จริงๆพี่เดาถูกอะพี่มันเป็นลูกกระเทยนะเพื่อนผมอะ
ไอ้สัสนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนไหน
บ้านหนูบ้านเล็กบ้านเล็ก
ไหน
พี่พี่พียิงวะ
ใช่ใช่มันวิ่งหนีอยู่
เนี่ยต้องออกไปโดนมันยิงแน่มันต้องรอเราอยู่แน่เลย
งั้นเราออกไปวัดกับมันเลยไหม
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตรงไหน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 
ชั้นล่างเลยชั้นล่างเลยมันกำลังวิ่งขึ้นมา
แต่มันสู้แล้วไหม
เฮ้ยมันมันขี่รถมามันขี่รถมา อุ้ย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  ล่วง
โอ้สวยมากเลยพี่ เฮ้ยใครขี่รถมาวะ
พวกมัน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 
โอ้โอ้ไอ้ขอร้องจ้านะ พี่ช่วยด้วย
โอเคโอเคโอเคช่วยอยู่ช่วยกูช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยิงยิงแม่นมากยิงแม่นมากโอ้ Jesus Christ เกือบแล้วเกือบเกือบเอากูไปแล้วเมื่อกี้
รีบรีบกินยารีบกินยากูไม่มีนะกูไม่มีให้นะ
กูไม่มียากูไม่มียา
ลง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 
โอ้ นอกกันรัวๆเลยทีมเราสุดยอดเลยว่ะเพื่อน ฝีมือทั้งนั้นเลยฝีมือ
ผมไม่มีบอทเลยบูมเฮ้ย
ไม่มีบอทเลยพี่
บอทไปไหนหมดวะ
เออหรอหรอ
จี้จี้
บอกเลยหรอหรอ เออฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ลูกชายลูกชายเล่นครับพี่ลูกชายเล่น
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้ว
ขวบขวบห้าเดือน
อ๋อขวบห้าเดือนขวบห้าเดือนชื่ออะไรอ่ะ
อัศวิน
ชื่อโคตรเท่เลยพี่ลูกพี่อ่ะ
ครับก่อนครับ ครับ
ไอ้กูไม่อยากด่าเขาเลยกูไม่กล้าด่าเขาไม่ลูกอ่ะเขาไม่ลูกเขาต้องสอนลูกพี่เขาต้องสอนลูกให้แบบว่าให้ลูกกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตอ่ะเราอย่าไปทำอะไรที่มัน toxic เลยพี่จริงๆนะเราเลี้ยงหลานไหมเรามีหลานแล้วพี่เลี้ยงหลานไหมวันนี้ เลี้ยงหลานได้ไหมเขาเป็นลูกลูกหลานเนี่ยพี่ เราเป็นลูกหลานเนี่ยวันนี้เฮ้ยหวยละ โอ้โอ้
ในขณะนั้นเอง
ไอ้นั่นมันคน
เฮ้ยลงมาซ้ำพี่มันมีมันมีสองตัวมีสองตัวมันชุบกันอยู่
นั่นมันตัวนั่นมันตัวที่ผมยิงล้มไปนี่หว่ามันมีเพื่อนชุบเหรอ
กูกูไม่ไม่ไหววะกูไม่ไหววะ
มึงทำอะไร
กูต้องไปวะ
พี่
ไปด้วย
โอเคไปด้วย
บูมกูไม่เคยแพ้ใครเว้ยบูมเชื่อกู
บ่อยไปนะเพื่อน บ่อยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างบน cover ให้นะ
เอาหัว
โอ้สวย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 
ตายตายหมดตายหมด
หมดแล้วเหรอ
ยังยังยังมีอยู่มันจะมีตัวบ้านแดงด้วยผมเห็นโอ้มีคนแปดด้วยโอ้
ตายหมดตายหมด
โอ้
โอ
มีเก็บเสียงคนด้วย
ขอได้ไหม
้วีวอนสุรุน
ขอได้ไหม Give me give me
เอาไป
นี่ตัว
มานะ
เลยไปเลย
เนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคูณแปดแล้วมี
โอ้ give me
เก็บเนี่ย มีเก็บเสียงสไนด้วย
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของไอ้เหี้ยที่พี่ยิงตาม ไม่ไม่ให้ไม่
จะคน
ไม่ให้
จะนั่งด้วยก็ไม่ได้
เฮ้ยพี่พี่พี่ด้านหลัง กูพี่
กูมาแล้วกูมาแล้วบูม
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงผู้
โอ้ โอ้
เฮ้ย
ชมผู้ชมดูผู้ชมดู
ในขนาดนั้นเอง
อืมกูเองโอ้โหการสวนด้วยคุณคูณแปดระยะประชิดเออบ้านี่ไม่ใช่กูนี่ไม่ใช่กูวันนี้ชนะแน่กูยิงแม่นกว่าทุกวันเลยพี่พากูไปที่พากูไปที่
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้กูจะไปรุ่นของของกูไม่มีเลยไปเก็บเอารถแถวนั้นมาดิตามพี่มา
เออเราไปตึกอื่นไหมก็แค่ไปตึกอื่นเว้ย
โอเคไปเลย
ผมพยายามหารถแล้วแต่นี้ไม่มีเลยมันขโมยหมดแล้ว
เนี่ยข้างๆไอ้ไอ้พี่กูจะตกไอ้ไอ้พี่
ไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูฆ่ามันให้หรือกูฆ่ามันให้
พี่มึงต้องฆ่ามันนะ
ไอ้เซฟเก๊ก
ช่วยดิ
ไปเก็บมาทีไปเก็บมาที
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
พี่พี่พี่หามาจุบก่อนพี่พี่หามาจุบก่อน
กู
ไอ้เดี๋ยวผมเอารถไปบังให้
ชุบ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 
เดี๋ยวผม
มันจะยิงกู
มันไม่
เดี๋ยวผม
ไปเก็บ
ยิง
เดี๋ยวผมเอารถไปบังกระสุนให้เดี๋ยวผมเอารถไปบังกระสุนให้
โอ้ เฮ้ย
ขนาดเองรถบังกระสุนไงรถบังกระสุน
ไอ้ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวกูโยนยาให้แล้วเดี๋ยวกูโยนยาให้
โอเคโอเคโยน
รถบังกระสุน
เก็บไปเก็บ
มาโยนมา
ไง
ไปเก็บไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าข้าข้า
เอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ข้าข้ายิงกูล้มสามรอบแล้วเพื่อน
ด้านหลังด้านหลัง
ยิงไปเก็บยิงมาทียิงมาทีข้างบนเลยยิงข้างบน มา
ซ้ำกว่าแม่
เฮ้ยไปเก็บสู้ไปเลยสู้ไปเลยสู้ไป
ไอ้พี่ล้างแค้นให้กูด้วยล้างแค้นให้กูด
ไม่ได้บอก
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูกูขับกูขับกูขับไปฆ่าไอ้นี่ให้ไอ้ไอ้ตรงรถ
ี ล้างแค้นให้กูดี
ได้เลยเพื่อน
เทเม ไปเล
ไอ้เหยียบมันเลยไอ้เหยียบ
ย
เฮ้ยล้อล้อล้อ
มัน ไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามได้
ดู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 กูดูกู
เฮ้ย
โอ้
โย้ย
การคุมสเปซ
เหี้ยวะ
เฮ้ยมือกูติดมือกูติดเมื่อกี้เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบ
โอ้
ดูดูก็หัวก็หัวนี่
อีกตัวอีกตัวนึงพี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวอยู่นู่นตัวอยู่นู่น
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
อีกตัวตรงนั้นตัวที่มันฆ่ากูไม่ใช่ตัวนี้แต่เป็นตัวนั้นไปเลย
บ้านแดงสามชั้นน่ะมันอยู่ซ้ายบนเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาสโคปก่อนเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ได้ละได้ละโอเคมันตายมันตายละมันตายละดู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 
อืม โอ้ โอ้
โอ้
ดูดู
โอ้โอ้วัดเลย
ไอ้ถ้ามันโผล่หน้ามาระเบิด
โอ้โอ้โอ้ดูดู
เฮ้ยโอ้
ดูดูความเปรี้ยวดูความเปรี้ยวของเขา
เฮ้ยมันไม่ยิงกูอ่ะ
พี่ภูมิไปดูลูกเขาเล่นดิลูกลูกเขาขยับหน้าจอทีละนิดทีละหน่อย
ไอพี่ไอพี่ขับรถไปยิงลูกกันดิพี่ พี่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 ขับรถไปยิงขับรถไปยิงลูก
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ ได้เลย
ยิงลูกผมทำไมแน่ๆนี่ขอดูหน่อยที่
ไอ้ลูกเขาก็มันขยับตัวงงๆต่อยไปต่อยอากาศไปทั่ว
เฮ้ย
แล้วใครใครยิงอะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ใครยิงอะไรวะ ไอ้ปอ ไอพี่ปอบพี่
ไหนโปอยู่ไหน
กูได้กูได้ยินเสียงมันยิงค่ะพี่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 
กูเป็น กูไปดับลมหายใจอนาคตของเจ้าก่อน
เขาพูดเยอะไป
เออเออบอกบอกลูกระวังโดน
เอา
ไอ้ไอ้มึงทำได้ไงวะเมื่อกี้มึงทำได้ไงวะ
โดนโดนนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูขอขอแจมหน่อยได้ไหมก่อนไปยิงลูกเขา
ไม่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 ไปยิงอนาคตของชาติด่วน
โอเค
มึงต้องดับอนาคตของชาติ
ลูกเขายังพยายามขยับตัวอยู่เลย
ไว้เบา
เฮ้ย
ใช้
ไหวหรือเปล่า
มึงชอบอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องขวางโลกอ่ะ ฮะ
ใช่ใช่ละ
ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
และการการที่ต้องได้ขวางเด็กอะสุดยอดเลยใช่ไหม ขวางทางเด็กอะสุดยอดเลยพี่
ใช่มึงต้องไม่เก่งขึ้นกูต้องเก่งกว่า
พี่มึงจำได้ไหมที่เขาด่าต้นเกมอ่ะจำได้ใช่ไหมความแค้นนั่นอ่ะ
ได้ได้ได้ โอเคความแค้นนั้นจะลงที่หัวลูกเขาไว้
ความ ความแค้นนั่นอ่ะ ชายคนนี้ไม่ได้มาเพื่อปกป้องแต่มาเพื่อยิงมาเพื่อยิงอนาคตของชาติ อย่าเก่งไปมากกว่านี้เลย เลิกเล่นเกมนี้ซะ
ดูดูความแม่นยำนะ ยิงเด็กไง
ในขนาดนั้นเอง
พี่พี่เข้ามายิงใกล้ๆดีกว่าพี่แบบสั่งสอนเลยสั่งสอน
โอเค
ยิงยิงไม่โดนเลย
ระวังโดน
ยิงตายโคตรควยเลย
ระวังโดนเด็กลูก
นี่
ไอพี่ชุบขึ้นมาแล้วต่อยชุบขึ้นมาแล้วต่อยชุบขึ้นมาแล้วต่อย จังหวะนี้ละพี่ได้เวลาบอกขยี้หัวใจบอกขยี้โซ ดวงใจน้อยๆชุบชุบขึ้นมาแล้วยิงชุบขึ้นมาแล้วยิงเก็บสแต็กไปเลย
แต่กูไม่มีปืนอะไรแล้วนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้ยโทษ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 
กล่องดวงใจน้อยของพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออครับโอครับ
คน
ครับ เออช่วยด้วย ช่วยด้วย
ด้วยแล้วครับ โอ้ยกูเลวจังวะผมกูเลวขนาดนี้วะ
สุดยอดเลยมึงสุดยอดที่สุดในโลกเลยพี่
เออกูกูกูสุดยอดมากเลย
พี่สุดยอดมากเลยพี่พี่สุดยอดที่สุดเลย
ไอ้ไง มามาให้เล่นเล่นงบ
เขาพยายามสอนลูกในสิ่งที่ดีๆอยู่
แย่มากเลยว่ะบูม แย่กูแย่มากเลยว่ะ กูโคตรแย่กูโคตรแย่เลยเว้ยบูม กูแย่ขนาดนี้วะ
พี่กำลังถูก
นิสัยไม่ดีตัวอย่างไม่ดีตัวอย่างไม่ดี
พี่กำลังถูก
เฮ้ยอย่าให้ตายนะโอ้ชุบทันชุบทัน
ไม่ทัน
เอาไม่ทันละ
เดี๋ยวจะแก้ตัวพ่อ
เฮ้ยขอโทษไม่ทันไม่ทัน